สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าจากทาง Lazada นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้า iPhone 5s ช่วงโปรโมชั่น เราจะมาเริ่มแกะกล่องดูกันเลยนะครับ จะไม่ข้ามขั้นตอน นี่ครับ จัดส่งโดยทางบริษัทเคอรี่นะครับ ไว้ใจได้
เดี๋ยวเคอรี่นี่นะ
เคอรี่ ไว้ใจได้มากกว่าไปรษณีย์ไทยหรือเปล่าวะ
คงใช่แหละ
เดี๋ยวจะมาดูข้างในกัน ว้าว
อืมคนให้สีทอง
ตอนนี้เราก็แกะมาแล้วนะครับ iPhone 5s สีทอง มีตำหนินิดหน่อยนะครับ คือไม่ทราบว่าไม่น่าใช่ตำหนินะ เหมือนเขาทำมาเป็นอยู่แล้ว เป็นรอย เดี๋ยวซูมดูชัดๆจะเห็นว่าเป็นรอยคมๆข้างๆก็จะมี เดี๋ยวเราจะมาแกะดูสินค้าภายในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง หลายคนบอกว่าสินค้า Lazada มันเป็นสินค้าที่เคลมมา แล้วนำมาขายต่อมันจะดีหรือเปล่า ก็จากที่ไปอ่านรีวิวมา มันก็ดีครับ
พูดงั้นเดี๋ยวสิเราให้แล้วเนี่ย
ประเด็นคือมันไม่ใช่ของเรา นี
งอ่
เราข้ามส่วนนี้ไปก่อน ส่วนนี้ไปก่อน
สวยงามอลามแท้
เราจะมาดูส่วนในของแถม ของแถม ของแถม ของแถมมีแล้ววะ
ใบประกัน
นี่เป็นอะไรอะ คู่มือหรืออะไรสักอย่าง บอกเกี่ยวกับ
นี่มันสีชมพูวะ
iPhone 5s
มึงบอกเลย นี่สีอะไรครับเนี่ย
มันคือสี
นี่คือสีอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สีชมพูป่ะเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันสีทองไหมเหรอแต่เย็น
ไอ้ตัง
ๆแล้ว
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร มันเป็นสีทองชมพู
ลองดูเครื่องก่อนลองดู
ว่างั้น
ปกติมันก็เป็นสีนี้ป่าวะ
เครื่องก่อนของแถมมีอะไร
ลองเปิดเครื่องดูครับ นี่ เปิดมาแล้ว เราจะมาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่าตัวเครื่องมีตำหนิอะไรบ้าง เท่าที่สังเกตผมรู้สึกจะมี รอยแตกเล็กน้อย เห็นไหมครับ จะมีรอยแตกเล็กน้อย ไม่ทราบว่าเป็น เพราะการเคลมหรือว่า เพราะทางกระแทกกัน จากการส่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับตัวเครื่อง ก็เดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนภาษานะครับ ว่ามีภาษาอะไรให้เราเลือกใช้บ้าง เราก็จะเลือกเป็นภาษาไทย และโดน อันนี้ เรายังไม่ได้ติดตั้งซิมการ์ดนะครับ ไม่มีซิมการ์ดเพราะเรายังไม่ได้ติดตั้ง เราจะไปดู การพิมพ์ ข้อความ การพิมพ์ข้อความก็ถือว่าไม่มีการ delay นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อย delay หรอกโทรศัพท์สมัยนี้ สมาร์ทโฟนสมัยนี้ ไม่เป็นพวก Android เก่าๆ การพิมพ์ข้อความถือว่าใช้ได้ใช่ไหม ผมพิมพ์ไม่มีตอบเลย
โอเค
เราจะไปดูกล้องนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ตอนถ่ายเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะครับว่าภาพเป็นยังไง
เราก็จะมาสรุป iPhone 5s จาก Lazada ตัวนี้กันนะครับ ก็ โดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคา 6,500 ที่เสียไป แต่ใช้ส่วนลดเราเหลือส่วนลดประมาณ 6,175 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ จะมีเนี่ยจุด ตำหนิก็จะมีรอยแตกตรงนี้นิดนึง ที่เหลือก็ไม่มีอะไร แต่สีนี่สีทองจริงๆเหรอ ส่วน iOS จะเป็นเวอร์ชัน 10.2 นะครับ ให้เห็นกันชัดจะเป็นเวอร์ชัน 10.2 จะเป็นเวอร์ชัน 10.2 เห็นไหมครับ ส่วนเสียงชัตเตอร์ของกล้องนี่ ปิดไม่ได้ครับ ไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะเครื่องจีน หรือว่าเพราะอะไร อย่างดูอย่างแรก ผมจะกดให้ดู แล้วดูนะครับ ผมจะกดปิดเสียง กดปิดแล้วนะ เนี่ยกดปิดเสียง นี่กดปิดเสียง แล้วเราถ่ายรูปกันอีกที เนี่ย ผมต่อให้ผมกดลดเสียงไงมันก็เนี่ย กดลดเสียง ก็ยังมีเสียงอยู่ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนทราบว่ามันมีวิธีปิดเสียงแบบอื่นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ